เปิดโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการ ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสาม หรืออาเซียนกรังด์ปรีซ์ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง เลก โดยในเลกแรกแข่งขันระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศเวียดนาม และเลกที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทย ซึ่งมี สี่ ทีมเข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ สำหรับตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสาม เลกแรกที่ประเทศเวียดนามมีดังนี้ วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อินโดนีเซียพบไทยเวลา สิบหก นาฬิกา เวียดนามพบฟิลิปปินส์เวลา สิบเก้า นาฬิกา วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยพบฟิลิปปินส์เวลา สิบสี่ นาฬิกา อินโดนีเซียพบเวียดนามเวลา สิบเก้า นาฬิกา วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซียเวลา สิบหก นาฬิกา ไทยพบเวียดนามเวลา สิบเก้า นาฬิกา ส่วนเลกสองที่ประเทศไทยมีดังนี้ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวียดนามพบอินโดนีเซียเวลา สิบห้า นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบไทยเวลา สิบแปด นาฬิกา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวียดนามพบฟิลิปปินส์เวลา สิบสอง นาฬิกา อินโดนีเซียพบไทยเวลา สิบห้า นาฬิกา วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซียเวลา สิบห้า นาฬิกา ไทยพบเวียดนามเวลา สิบแปด นาฬิกา